โอ้พระเจ้า ฉันลืมอะไรไปหรือเปล่า ช่วงนี้ฉันขี้ลืมจริงๆ ถ้าคุณกินไข่กับสิ่งนี้ ความจำของคุณจะดีขึ้น และดีต่อสมองด้วย คือมากกว่า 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 ใช่ครับค่ะ คุณหมอขอบคุณครับค่ะ ฉันจะกินบ่อยๆนะครับค่ะ คือมากกว่า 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 ช่วงนี้ฉันขี้ลืมมาก เลยกินไข่กับสิ่งนี้แล้ว รู้สึกดีขึ้นมาก คือมากกว่า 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 จริงเหรอ มีหลายคนรู้สึกว่าช่วงนี้ขี้ลืมบ่อยขึ้นใช่ไหมครับ ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเปิดตู้เย็นแล้วยืนงงอยู่พักหนึ่งว่า ฉันจะเอาอะไรออกไปนะ แล้วก็ปิดประตูตู้เย็นไป หรือเวลาออกไปข้างนอกแล้วก็กังวลว่า ฉันปิดแก๊สหรือยังนะ จนต้องกลับบ้านไปดูอีกครั้งก็มีใช่ไหมครับ ค่ะ ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ หลายครั้งในหนึ่งวัน คุณก็อดไม่ได้ที่จะกังวลว่า ฉันจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเรื่องราวของผู้ป่วยอัลไซเมอร์รอบตัว ก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกใช่ไหมครับค่ะ เมื่อได้ยินเรื่องราวของคนที่ยังปกติดีเมื่อวาน แต่จู่ๆก็จำหน้าครอบครัวไม่ได้ ก็รู้สึกใจหายจริงๆ ครับ ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ค่ะ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารเสริมราคาแพง หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพใด ๆ เลย เราสามารถฟื้นฟูเซลล์สมองที่กำลังจะตายได้ด้วยวัตถุดิบที่คุ้นเคย ซึ่งมีอยู่ในตู้เย็นของเราเสมอ นั่นก็คือ ไข่ต้มครับ ค่ะ ไข่ต้มเหรอครับ ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ ค่ะ ใช่แล้วครับค่ะ ไข่ธรรมดาที่เรากินทุกเช้านั่นแหละครับ ค่ะ ไข่ที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ถ้าคุณรู้ว่าไข่นี้ดีต่อสุขภาพสมองแค่ไหน คุณจะต้องประหลาดใจจริง ๆ ครับ ค่ะ คุณอาจจะคิดว่าไข่เป็นแค่โปรตีนเสริม แต่จริงๆ แล้วมันเป็นคลังสมบัติสำหรับสุขภาพสมองเลยล่ะครับ ค่ะ อย่างไรก็ตาม มีจุดสำคัญอย่างหนึ่งครับค่ะ คุณไม่ควรกินแค่ไข่ต้มเปล่าๆ ครับ ค่ะ คุณต้องจิ้มกับผงสีเหลืองพิเศษ ที่ผมจะบอกวันนี้ สมองของคุณจะอ่อนเยาว์ลง สิบ ปีเลยล่ะครับ ค่ะ ในวิดีโอวันนี้ ผมจะมาบอกวิธีกินไข่ทองคำที่ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ และยังแนะนำเพื่อนซี้สามอย่างที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เมื่อกินคู่กับไข่ครับค่ะ ลองทำตามวิธีที่ผมบอกในวันนี้แค่ ห้า วันดูนะครับ ค่ะ คุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ สมองจะปลอดโปร่งขึ้น และความจำจะดีขึ้นครับ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ค่ะ ก่อนอื่น ผมจะอธิบายว่าทำไมไข่ถึงดีต่อสุขภาพสมองครับ ค่ะ คุณต้องเข้าใจส่วนนี้ก่อน ถึงจะรู้ว่าทำไมคุณควรกินไข่อย่างต่อเนื่อง ครับ ค่ะ ในไข่แดงมีส่วนประกอบที่ล้ำค่ามาก ที่เรียกว่าโคลีน ครับ ค่ะ ชื่อโคลีนอาจจะฟังดูไม่คุ้นเคยนะครับค่ะ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับค่ะ ถ้าเปรียบสมองของเราเป็นรถยนต์ โคลีนก็เหมือนน้ำมันหล่อลื่น ที่ช่วยให้รถยนต์วิ่งได้อย่างราบรื่นครับค่ะ ถ้าไม่เติมน้ำมันลงในรถยนต์ เครื่องยนต์ก็จะฝืด และในที่สุดก็จะหยุดทำงานใช่ไหมครับค่ะ เกียร์ก็ไม่เข้า เกิดเสียงแปลกๆ และในที่สุดก็จะเสียครับค่ะ เช่นเดียวกันครับค่ะ ถ้าสมองของเราขาดโคลีน ความจำก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ และขี้ลืมบ่อยขึ้นครับ ค่ะ สมองก็จะฝืดนั่นเองครับค่ะ แต่ก็มีข้อเท็จจริงที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งครับค่ะ เมื่ออายุมากขึ้น ความสามารถในการสร้างโคลีนในร่างกายของเราจะลดลงเรื่อยๆ ครับค่ะ เมื่อยังหนุ่มสาว ร่างกายสามารถสร้างโคลีนได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่ออายุมากขึ้น ความสามารถนี้ก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆ ครับ ค่ะ ดังนั้นตอนยังหนุ่มสาวก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อเข้าสู่วัยกลางคน ความหลงลืมก็จะแย่ลงครับค่ะ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถสร้างโคลีนได้เพียงพอ สมองจึงอยู่ในภาวะขาดสารอาหารครับ ค่ะ ในกรณีเช่นนี้ การกินไข่อย่างต่อเนื่อง จะช่วยเสริมโคลีนที่ขาดไป และช่วยให้สมองกลับมาทำงานได้อย่างกระตือรือร้นอีกครั้งครับค่ะ เป็นการให้โคลีนจากภายนอกครับค่ะ เหมือนกับการเติมน้ำมันให้กับรถยนต์ครับ ค่ะ และไข่ไม่ได้มีแค่โคลีนเท่านั้นนะครับ ค่ะ ยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง ครับ ค่ะ วิตามิน บี หก และ บี สิบสอง ก็เป็นสารอาหารที่สำคัญมากสำหรับสุขภาพสมองครับ ค่ะ ถ้าขาดวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง จะทำให้สมาธิลดลงและรู้สึกเหนื่อยง่าย ครับค่ะ ไข่เพียงฟองเดียวก็เต็มไปด้วยสารอาหารดีๆ มากมายขนาดนี้ สมควรที่จะถูกเรียกว่า อาหารสมบูรณ์ จริงๆ ครับค่ะ ตอนนี้ผมจะมาบอกวิธีกินไข่ทองคำอย่างเป็นทางการแล้วนะครับค่ะ คุณคงสงสัยว่าผงสีเหลืองที่ผมพูดถึงคืออะไรใช่ไหมครับ ค่ะ ตอนนี้จะเปิดเผยแล้วครับค่ะ นั่นก็คือ ขมิ้นชัน ครับค่ะ ใช่แล้วครับค่ะ ผงสีเหลืองที่ใส่ในแกงนั่นแหละครับค่ะ คุณสามารถหาซื้อได้ง่าย ๆ ที่แผงเครื่องปรุงรสในซูเปอร์มาร์เก็ตครับค่ะ หลายคนคงรู้ว่าขมิ้นชันดีต่อสุขภาพสมองใช่ไหมครับค่ะ รายการสุขภาพเคยพูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วครับ ค่ะ มีผลวิจัยระบุว่า สาเหตุหนึ่งที่ชาวอินเดียมีอัตราการเกิดภาวะสมองเสื่อมต่ำก็เพราะพวกเขากินแกงทุกวันครับ ค่ะ ในอินเดียผู้คนกินแกงเกือบทุกวันเลยครับ ค่ะ สารเคอร์คูมินที่อยู่ในขมิ้นชัน มีบทบาทในการทำความสะอาดสารพิษในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะสมองเสื่อมครับ ค่ะ เมื่อดูสมองของผู้ป่วยสมองเสื่อม จะพบว่ามีโปรตีนเบต้า อะไมลอยด์สะสมอยู่ครับค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เซลล์สมองตายครับค่ะ เคอร์คูมินมีบทบาทในการป้องกันการสะสมของเบต้าอะไมลอยด์และยังช่วยทำความสะอาดส่วนที่สะสมอยู่แล้วด้วยครับ ค่ะ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งครับ ค่ะ ขมิ้นชันดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ไม่ดีครับ ค่ะ ไม่ว่าสารอาหารจะดีแค่ไหน ถ้าไม่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ก็จะถูกขับออกจากร่างกายไปเฉยๆครับค่ะ ไม่ว่าจะกินขมิ้นชันมากแค่ไหน ส่วนใหญ่ก็จะแค่ผ่านลำไส้แล้วขับออกไปเฉยๆ ครับค่ะ นี่คือสาเหตุที่บางคนบอกว่า กินขมิ้นชันแล้วไม่เห็นผลครับ ค่ะ เนื่องจากอัตราการดูดซึมของขมิ้นชันต่ำมาก จึงไม่รู้สึกถึงผลลัพธ์ครับ ค่ะ นี่คือจุดที่ไข่เข้ามามีบทบาทครับค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปสำคัญมากครับค่ะ ในไข่แดงมีไขมันที่เรียกว่าเลซิทิน ครับค่ะ เลซิทินนี้จะจับเคอร์คูมินในขมิ้นชันไว้อย่างแน่นหนา และนำส่งเข้าสู่ร่างกายของเราครับค่ะ เหมือนกับคนส่งพัสดุที่นำส่งเคอร์คูมินไปยังปลายทางอย่างปลอดภัย ครับค่ะ เนื่องจากเลซิทินจะห่อหุ้มเคอร์คูมินไว้ จึงไม่ถูกย่อยสลายในลำไส้ และสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างล้ำลึก ครับค่ะ ดังนั้นเมื่อกินขมิ้นชันกับไข่พร้อมกัน อัตราการดูดซึมของขมิ้นชันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับค่ะ คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีกว่ามากเมื่อกินแยกกัน ครับค่ะ มันเป็นผลลัพธ์ที่รวมกันแล้วไม่ได้เท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง แต่เป็น สิบ เลยทีเดียวครับค่ะ นี่คือความลับของไข่ทองคำครับค่ะ เลซิทินในไข่และเคอร์คูมินในขมิ้นชัน มารวมกันเพื่อสร้างพลังงานมหาศาลครับค่ะ วิธีการกินง่ายมากครับค่ะ เมื่อกินไข่ต้ม ให้จิ้มกับผงขมิ้นชันแทนเกลือครับค่ะ ง่ายมากใช่ไหมครับ ค่ะ ไม่ต้องมีทักษะการทำอาหารพิเศษเลยครับค่ะ ทุกคนสามารถทำไข่ต้มได้ใช่ไหมครับค่ะ แค่จิ้มกับผงขมิ้นชันเท่านั้นเองครับ ค่ะ ตอนแรกรสชาติของขมิ้นชันอาจจะแปลกๆ หน่อยนะครับ ค่ะ แต่หลังจากกินไปไม่กี่วัน คุณก็จะคุ้นเคยกับมันเองครับ ค่ะ ขมิ้นชันเอง ก็ไม่ได้มีรสชาติที่รุนแรงอะไรครับ ค่ะ อาจจะมีกลิ่นดินๆหน่อย แต่เมื่อผสมกับรสชาติจืดๆของไข่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่น่ากินอะไรครับค่ะ บางคนกลับชอบรสชาติของไข่ที่เพิ่มกลิ่นหอมอ่อนๆ ของขมิ้นชันเข้าไปด้วยซ้ำไปครับ ค่ะ พอคุณกินไปเรื่อยๆ คุณก็จะคุ้นเคยกับรสชาตินี้ จนกระทั่งในที่สุดคุณอาจจะรู้สึกว่าไข่ไม่มีรสชาติ ถ้าไม่มีขมิ้นชันเลยก็ได้ครับ ค่ะ ผมจะให้เคล็ดลับเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งครับค่ะ นี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากครับ ค่ะ ถ้าคุณผสมพริกไทยดำเล็กน้อยลงในผงขมิ้นชัน อัตราการดูดซึมก็จะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียวครับ ค่ะ ยี่สิบ เท่าเลยนะครับ ค่ะ น่าทึ่งมาก ใช่ไหมครับ ค่ะ นั่นเป็นเพราะสารพิเพอรินที่อยู่ในพริกไทยดำช่วยในการดูดซึมเคอร์คูมินครับค่ะ พิเพอรินช่วยให้เคอร์คูมินสามารถผ่านผนังลำไส้และเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น ครับ ค่ะ ดังนั้นผสมผงขมิ้นชันหนึ่งช้อนกับพริกไทยดำประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง แล้วจิ้มไข่ต้มกับผงนี้ คุณก็จะได้ไข่ทองคำที่สมบูรณ์แบบแล้วครับ ค่ะ คุณสามารถผสมผงขมิ้นชันกับพริกไทยดำล่วงหน้า แล้วเก็บไว้ในภาชนะปิดสนิทขนาดเล็กได้ ครับค่ะ จะได้สะดวกในการกิน ไม่ต้องผสมทุกครั้ง เพียงแค่จิ้มแล้วกินได้เลยครับค่ะ โปรดจำไว้เสมอนะครับค่ะ ไข่ ขมิ้นชัน และพริกไทยดำ ทั้งสามอย่างนี้เมื่อรวมกัน จะกลายเป็นสุดยอดการผสมผสานเพื่อป้องกันภาวะสมองเสื่อม ครับค่ะ นี่คือเคล็ดลับทองคำของไข่ทองคำครับ ค่ะ ลองทำเป็นนิสัยด้วยการดื่มน้ำหนึ่งแก้ว แล้วกินไข่ทองคำหนึ่งฟองในตอนเช้าดูนะครับค่ะ การดื่มน้ำหนึ่งแก้วในตอนเช้า ก็เพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไปตลอดทั้งคืนครับค่ะ จากนั้นก็ให้สารอาหารแก่สมองด้วยไข่ทองคำครับค่ะ ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอ เป็นเวลา ห้า วัน คุณจะรู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งขึ้นมากในตอนเช้าครับค่ะ สมาธิก็จะดีขึ้น และอาการขี้ลืมก็จะลดลงด้วยครับค่ะ ไข่ทองคำควรกินในตอนเช้าจะดีที่สุดครับค่ะ เพราะตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่สมองเริ่มทำงานอย่างกระตือรือร้นที่สุด ครับค่ะ เป็นช่วงเวลาที่สมองที่หลับไหลตลอดทั้งคืน ตื่นขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ครับค่ะ การให้โคลีนและเคอร์คูมินในช่วงเวลานี้ จะเป็นเชื้อเพลิงที่ช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีชีวิตชีวาตลอดทั้งวัน ครับค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ ก็เหมือนกับการเติมน้ำมันเต็มถังแล้วออกเดินทางในตอนเช้าครับ ค่ะ ถามว่ากินตอนเย็นได้ไหม ก็กินได้ครับค่ะ แต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่ากับการกินในตอนเช้าค่ะค่ะ และถ้ากินมากเกินไปในตอนเย็น อาจจะทำให้ย่อยยากได้นะครับ ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ากินก่อนนอน อาจจะทำให้ท้องอืดได้ครับ ค่ะ ผมขอแนะนำให้กินในมื้อเช้าจะดีที่สุดครับ ค่ะ ตอนนี้ผมจะบอกเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งครับ ค่ะ ขมิ้นชันเป็นอาหารที่ปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่ก็มีข้อควรระวังบางอย่างครับ ค่ะ ผู้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดี หรือผู้ที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินนะครับ ค่ะ ขมิ้นชันอาจกระตุ้นถุงน้ำดี และส่งผลต่อการแข็งตัวของเลือดได้ครับค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังจะผ่าตัด ก็ควรงดกินขมิ้นชันชั่วคราวจะดีกว่าครับค่ะ เพราะก่อนการผ่าตัด เลือดควรแข็งตัวได้ดี เพื่อลดความเสี่ยงของการตกเลือดครับค่ะ เรากินเพื่อสุขภาพ แต่ถ้าเกิดผลข้างเคียงก็ไม่ดีใช่ไหมครับค่ะสำหรับคนกลุ่มนี้ ลองใช้วิธีที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับค่ะ ถ้ามีคนถามว่า ไม่มีวิธีอื่นนอกจากขมิ้นชันหรอครับ ค่ะ ผมจะแนะนำเพื่อนซี้สามอย่างที่กิน คู่กับไข่แล้วดีต่อสุขภาพสมองเพิ่มเติมครับค่ะ นี่เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่ชอบรสชาติของขมิ้นชันหรือกินยากครับค่ะ วิธีเหล่านี้ก็มีประสิทธิภาพมากเช่นกัน ดังนั้นตั้งใจฟังนะครับค่ะ เพื่อนซี้ตัวแรกคือน้ำมันงาขี้ม้อน ครับ ค่ะ เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านของเราครับค่ะ มีบางคนที่ไม่สามารถทนรสชาติของขมิ้นชันได้เลยใช่ไหมครับ ค่ะ ตอนแรกผมเองก็รู้สึกแปลกๆ กับรสชาติของขมิ้นชันเหมือนกันครับ ค่ะสำหรับคนกลุ่มนี้ ลองบดไข่ต้มด้วยซ้อม แล้วราดน้ำมันงาขี้ม้อนประมาณครึ่งช้อนชาเล็กน้อย แล้วกินดูนะครับค่ะทำเหมือนสลัดไข่นั่นแหละครับ ค่ะ แล้วโรยเกลือเล็กน้อย อร่อยมากครับค่ะ น้ำมันงาขี้ม้อนอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม จากพืชครับค่ะ เมื่อพูดถึงโอเมก้า สาม คุณมักจะนึกถึงน้ำมันปลาใช่ไหมครับ ค่ะ แต่น้ำมันงาขี้ม้อนก็อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม มากเช่นกันครับ ค่ะ โอเมก้า สาม นี้จะช่วยเสริมสร้างเหยื่อหุ้มเซลล์ที่ห่อหุ้มเซลล์สมอง ซึ่งช่วยป้องกันการเสื่อมของสมองครับ ค่ะทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันเซลล์สมองครับค่ะ นอกจากนี้ รสชาติหอมมันอันเป็นเอกลักษณ์ของน้ำมันงาขี้ม้อน ยังเข้ากันได้ดีกับไข่ทำให้เจริญอาหารอีกด้วยครับค่ะ ที่สำคัญ น้ำมันงาขี้ม้อนยังให้กรดไขมันจำเป็น ที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ จึงจำเป็นต้องได้รับจากการกินอาหารครับค่ะ กรดไขมันจำเป็น หมายถึงสิ่งที่จำเป็น แต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ จึงต้องกินเพื่อเสริมครับ ค่ะ การราดน้ำมันงาขี้ม้อนเล็กน้อยบนไข่ต้ม ช่วยให้ได้ทั้งรสชาติที่ดี และดูแลสุขภาพสมองไปพร้อมกัน เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับค่ะ น้ำมันงาก็หอมอร่อยดีครับค่ะ แต่ถ้าพูดถึงสุขภาพสมองแล้ว น้ำมันงาขี้ม้อนดีกว่ามากครับค่ะ เพราะน้ำมันงาอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า หก และน้ำมันงาขี้ม้อนอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ครับค่ะ แม้ว่าทั้งสองอย่างจะเป็นกรดไขมันที่ดี แต่คนสมัยใหม่ส่วนใหญ่ได้รับโอเมก้า หก เพียงพอแล้ว แต่ขาดโอเมก้า สาม บ่อยครั้ง ครับค่ะ ดังนั้นเพื่อสุขภาพสมอง น้ำมันงาขี้ม้อน ที่อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม จึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับ ค่ะ มีข้อควรระวังในการเก็บรักษาน้ำมันงาขี้ม้อนครับค่ะ น้ำมันงาขี้ม้อนเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่าย ดังนั้น เมื่อเปิดใช้แล้ว ควรเก็บไว้ในตู้เย็นและกินให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน จะดีที่สุดครับ ค่ะ น้ำมันที่ออกซิไดซ์แล้วกลับไม่ดีต่อร่างกายนะครับ ค่ะ คุณจะสังเกตเห็นว่าขวดน้ำมันงาขี้ม้อน มักจะบรรจุในขวดสีเข้ม นั่นก็เพื่อป้องกันแสงและชะลอการออกซิเดชันครับ ค่ะ เมื่อเปิดแล้ว ให้ปิดฝาให้แน่น แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ค่ะ เพื่อนซี้ตัวที่สองคือ วอลนัท ครับค่ะ คุณเคยสังเกตวอลนัทอย่างละเอียดไหมครับคะเมื่อผ่าครึ่งวอลนัทจะเห็นว่ารูปร่างของมันคล้ายสมองของเราจริงๆครับค่ะ รูปทรงที่ครุขระคล้ายกับรอยหยักของสมองจริงๆครับ ค่ะโบราณว่าไว้ว่า กินอะไรได้อย่างนั้น ใช่ไหมครับค่ะ ดังนั้นวอลนัทจึงเป็นที่รู้จักกันดี ว่าดีต่อสมองมาตั้งแต่สมัยโบราณครับคะ จริงๆ และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็พิสูจน์แล้วครับ ค่ะ ภูมิปัญญาของคนโบราณถูกต้องครับค่ะ วอลนัทเต็มไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัว และสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อสุขภาพสมองครับ ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สารอัลฟา ไลโนเลนิก แอซิด ที่อยู่ในวอลนัทช่วยปรับปรุงการทำงานของสมองครับ ค่ะ เมื่อกินไข่ต้มเนื้อนุ่ม คู่กับวอลนัทที่กรุบกรอบ นอกจากจะได้สัมผัสที่น่าสนใจแล้ว การเคี้ยวอาหารยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ซึ่งช่วยปลุกสมองที่กำลังหลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นมาด้วยครับ ค่ะ การออกกำลังกายที่ว่านี้คือการเคี้ยวอาหารครับ ค่ะ เมื่อเราเคี้ยวอาหารอย่างละเอียด กล้ามเนื้อขากรรไกรจะขยับ และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังศีรษะ ครับค่ะ ดังนั้น การเคี้ยวอาหารจึงช่วยกระตุ้นสมองครับค่ะ ดังนั้นเพื่อป้องกันภาวะสมองเสื่อม ไม่ควรกินแต่อาหารอ่อนนุ่มเท่านั้น แต่ควรกินอาหารที่ต้องเคี้ยวผสมผสานกันอย่างเหมาะสมด้วยครับ ค่ะ เมื่ออายุมากขึ้น ฟันไม่ค่อยดีเลย มักจะเลือกกินแต่อาหารอ่อนนุ่ม แต่ถ้าทำอย่างนั้น การเคี้ยวก็จะลดลง ซึ่งไม่ดีต่อสมองครับค่ะ เมื่อกินไข่ต้ม ลองเคี้ยววอลนัทสัก สองสาม เม็ด สมองของคุณก็จะเริ่มทำงานอย่างกระตือรือร้นครับค่ะ ไข่หนึ่งฟองกับวอลนัท สองสาม เม็ดในตอนเช้า ก็เป็นอาหารเช้าที่อิ่มอร่อยและดีต่อสุขภาพแล้วครับ ค่ะ ผมจะให้เคล็ดลับในการเลือกวอลนัทนะครับ ค่ะ คุณสามารถซื้อวอลนัทที่ปอกเปลือก แล้วจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้สะดวกครับค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ควรซื้อวอลนัททั้งเปลือก แล้วปอกกินทีละนิดจะดีกว่าครับค่ะ วอลนัทก็เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่ายเมื่อสัมผัสกับอากาศ ครับค่ะ เปลือกจะช่วยปกป้องวอลนัททำให้คงความสดใหม่ได้นานขึ้นครับ ค่ะ ถ้าการปอกเปลือกยุ่งยากให้ซื้อวอลนัทที่ปอกเปลือกแล้ว แต่ให้เก็บในถุงปิดสนิทและแช่เย็นนะครับค่ะ และวอลนัทควรกินประมาณ ห้าถึงเจ็ด เม็ดต่อวันจะเหมาะสมครับ ค่ะ ไม่ว่าอาหารจะดีต่อสุขภาพแค่ไหน ก็ไม่ควรมากเกินไปครับ ถั่วต่างๆ มีแคลอรี่สูงกว่าที่คุณคิดนะครับค่ะ วอลนัทสิบ เม็ดมีแคลอรี่เท่ากับข้าวหนึ่งจานเลยทีเดียวครับ ค่ะ ดังนั้นถ้ากินมากเกินไป อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ ครับคะ การกินในปริมาณที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญครับคะ เพื่อนซี้ตัวที่สามคือมะเขือเทศที่ปรุงสุกแล้วครับคะ ผู้ที่กังวลเกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดสมอง ซึ่งเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือด ควรลองกินมะเขือเทศดูนะครับค่ะ ภาวะสมองเสื่อมมีหลายประเภทครับค่ะ ภาวะสมองเสื่อมที่เกิดจากการอุดตัน หรือแตกของหลอดเลือดในสมอง เรียกว่า ภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดสมองครับค่ะ เป็นภาวะสมองเสื่อมที่ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ความดันโลหิตสูง หรือเบาหวาน ควรระมัดระวังเป็นพิเศษครับค่ะ ในมะเขือเทศมีสารที่เรียกว่า ไลโคปีน ครับ ค่ะ ไลโคปีนนี้ทำหน้าที่เหมือนคนทำความสะอาดหลอดเลือด ช่วยให้หลอดเลือดสะอาดอยู่เสมอครับ ค่ะ มันช่วยทำความสะอาดคอเลสเตอรอลไม่ดีที่สะสมอยู่บนผนังหลอดเลือดครับ ค่ะ ดังนั้นจึงช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด และในที่สุดก็ช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดสมองได้ครับค่ะ แต่มีจุดสำคัญอย่างหนึ่งครับ ค่ะ มะเขือเทศควรกินแบบปรุงสุกจะดีกว่า กินแบบดิบมากครับ ค่ะ มะเขือเทศดิบก็ดีนะครับค่ะ แต่เมื่อปรุงสุกแล้ว อัตราการดูดซึมของไลโคปีนจะสูงขึ้นมากครับค่ะ เมื่อให้ความร้อนแก่มะเขือเทศ ผนังเซลล์จะแตกออกทำให้ไลโคปีนออกมา และเมื่อปรุงกับน้ำมัน ไลโคปีนซึ่งเป็นไขมันที่ละลายในไขมัน จะดูดซึมได้ดีขึ้น ครับค่ะ ราดน้ำมันมะกอกเล็กน้อยบนกระทะ แล้วผัดมะเขือเทศกับไข่ต้ม กินคู่กันอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นด้วยครับค่ะ หั่นมะเขือเทศแล้วผัดกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย โรยเกลือเล็กน้อย ก็จะได้กับข้าวที่อร่อยมากครับค่ะ กินคู่กับไข่ต้ม ก็จะเป็นอาหารมื้อเดียวที่ยอดเยี่ยมครับค่ะ กินมะเขือเทศผัดกับไข่ต้ม และขนมปังโฮลวีตหนึ่งชิ้นในตอนเช้า ก็จะได้อาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพแล้วครับ ค่ะ ง่ายๆ แต่เป็นสุดยอดการผสมผสานสำหรับสุขภาพสมองเลยล่ะครับค่ะ ในประเทศตะวันตก พวกเขามักจะกินอาหารเช้าแบบนี้ครับ ค่ะ เราลองทำตามบ้างก็ดีนะครับค่ะ เมื่อเลือกมะเขือเทศ ให้เลือกผลที่สุกแดงดีนะครับค่ะ ยิ่งแดงเท่าไหร่ ปริมาณไลโคปีนก็ยิ่งสูงเท่านั้นครับค่ะ และถ้ากินในช่วงฤดูร้อน ซึ่งเป็นฤดูของมัน ราคาก็จะถูกลงและอร่อยขึ้นด้วยครับ ค่ะ ในฤดูหนาว คุณสามารถใช้มะเขือเทศเชอรี่แทนได้ครับค่ะ มีผลวิจัยระบุว่ามะเขือเทศ เชอรี่ มีปริมาณไลโคปีนสูงกว่ามะเขือเทศทั่วไปด้วยซ้ำ ไปครับ ค่ะ เอาล่ะครับ ค่ะ จนถึงตอนนี้ผมได้บอกวิธีกินไข่ทองคำและเพื่อนซี้สามอย่างไปแล้วนะครับ ค่ะ ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ค่ะ พื้นฐานคือการกินไข่ต้มกับผงขมิ้นชัน และพริกไทยดำครับค่ะ ถ้าไม่ชอบรสชาติของขมิ้นชัน คุณสามารถราดน้ำมันงาขี้ม้อน หรือกินคู่กับวอลนัท หรือมะเขือเทศที่ปรุงสุกแล้วก็ได้ครับค่ะ คุณสามารถเลือกวิธีที่เหมาะกับรสนิยมของคุณได้เลยครับค่ะ ไข่สามารถกินได้ถึงวันละสองฟอง โดยกินทั้งไข่แดงและไข่ขาวครับ ค่ะ เลือกไข่ที่มีเปลือกคลุคระ แล้วเก็บไว้ในส่วนในของตู้เย็นนะครับค่ะ อย่าล้างด้วยน้ำ และหลังจากต้มแล้วให้แช่ในน้ำเย็นทันที เพื่อปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นครับค่ะอ๋อ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับค่ะ ไม่ว่าอาหารจะดีแค่ไหน ก็ไม่ควรมากเกินไปครับค่ะ ไข่ก็ควรกินประมาณ สองถึงสาม ฟองต่อวัน จะเหมาะสมครับค่ะ และควรเลือกกินอาหารอื่นๆ ให้หลากหลายด้วยครับ ค่ะ การมีสุขภาพที่ดีมาจากการกินอาหารที่สมดุล อย่าลืมนะครับค่ะ อย่ากินแต่ไข่อย่างเดียว ควรกินผัก ผลไม้ และอาหารอื่นๆ ให้หลากหลายด้วยครับค่ะ หากมีข้อสงสัย ควรปรึกษาคุณหมอนีราน ผู้มีประสบการณ์ ยี่สิบห้า ปีในวงการแพทย์นะครับค่ะ สิ่งที่ผมบอกเป็นเพียงข้อมูลสุขภาพทั่วไปครับค่ะ โปรดจำไว้ว่าสถานการณ์ของแต่ละคนอาจแตกต่างกันได้นะครับค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังกินยาอยู่ อาจมีปฏิกิริยาระหว่างอาหารกับยาได้ จึงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ ค่ะ หากวิดีโอวันนี้มีประโยชน์ โปรดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ค่ะ การกดติดตามและกดถูกใจเป็นกำลังใจสำคัญที่ช่วยให้ช่องของผมนำเสนอข้อมูลสุขภาพดีๆ ต่อไปครับ ค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดปุ่มติดตามได้เลยนะครับค่ะ และกดตั้งค่าการแจ้งเตือนไว้ด้วย คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทันที เมื่อมีวิดีโอใหม่ๆออกมาครับ ค่ะ อย่าพลาดข้อมูลดีๆนะครับค่ะ โปรดตั้งค่าการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับค่ะ ในวิดีโอถัดไป ผมจะนำเสนอเคล็ดลับสุขภาพดีๆ อีกนะครับค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของครอบครัวและผู้สูงอายุ ผมจะตั้งใจเตรียมข้อมูลดีๆ มาให้นะครับ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้เสมอครับ ค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ค่ะ ขอบคุณครับค่ะ